เธอสะกดคำว่าพศเปลี่ยนเป็นไหม เปิดไมค์ครบยัง ของใคร
ไอ้ก็อย่าเข้ามาตรงกลางเลยลูก
นะครับ
ขอบคุณนะลูกนะ
อะไรข้างหลังอะไรกัน
อ่ะเริ่มเลยนะ อ่ะ วันนี้ไอซ์สึมาใน
ครับ
มาใน character ไหนวันนี้เราเป็นไอซ์สึจริงๆหรือว่ายัง keep character เรื่องไหนอยู่
วันนี้เราเนียบ
วันนี้เป็นไอซ์สื่อจริงๆครับ
เออ
ครับผม
ไอซ์สึจริงๆเป็นยังไงพี่อยากรู้
ก็เออสบายสบายครับ
สบาย
ครับผมสบายสบายครับผม
เออเพราะหลายคนมองว่าเราเล่นเรื่องไหนเราจะต้อง keep character เรื่องนั้นจนต้องปรับเปลี่ยนร่างกายนู่นนี่นั่นแต่พอวันนี้มันเป็นไอซ์สึจริงๆมัน มันยังไงนี่
<laughs> ก็ก็ปกติครับคือปกติเลยแต่ว่าเหมือนกับว่าพอผมแสดงเนี่ยผมก็จะเหมือนกับมีการเปลี่ยนลุคมีการเปลี่ยนลุคมีการปรับลุคอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างล่าสุดสงครามส่งด่วนเนี่ยก็ก็ปรับลุคมีผิวแทนอบผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอนี้ตอนนี้ซีรีส์จบแล้วเราก็ได้เหมือนค่อยๆปรับตัวเองกลับมาเป็นลุคปกติครับผม
อย่างเวลาเล่นมันต้องปรับลุคอย่างเงี้ยมันมีผลต่อร่างกายเราไหมอ่ะเพราะอย่างคนหลายคนมองว่าการแสดงไม่จำเป็นจะต้องแบบ ปรับเปลี่ยนตัวเองพร้อมอย่างเงี้ยอย่างไอไอเป็น
มีครับมีครับช่วงแรกก็ก็มีครับแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มรู้ว่าเออเรามีนักโภชนาการที่มาดูแลเรื่องการลดน้ำหนักอย่างอย่างซีรีส์เรื่องนี้ก็มีลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยได้ลดน้ำหนักครับผมก็ก็มีครับ
อ่ะต่อไปมันต้องทำตัวเองยังไงเพื่อแล้วมันมีผลต่อร่างกายสุขภาพเราไหมไอ้ลูก
เอ่อตอนนี้พอเราดูแลดีก็ก็ก็ไม่ได้มีมากครับเพราะว่าผมก็ออกกำลังกายแทนเป็น cardio อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยทำให้ทำให้เวลาลดน้ำหนักลงมามันก็จะเป็นแบบสุขภาพดีครับผม
อ่ะ อ่ะอย่างพอปรับเปลี่ยนลุคมันมันช่วยอิน character มากแค่ไหน
ช่วยครับเพราะว่าเวลาตื่นมามองกระจกเราก็จะเห็นเป็นแบบเหมือนตัวละครที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็เหมือนรูปร่างเราผิวเราก็ก็เปลี่ยนไปครับแล้วยิ่งมีมีทีม costume ที่ดีช่วยด้วยเนี่ยมันก็ช่วยให้อินง่ายขึ้นครับ
อืม แต่เราก็คือดูแลตัวเองเป็นปกติแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มันมีระยะเวลาไหมพอถ่ายจบปุ๊บต้องกลับมาเป็นไอซ์สึ
เออแล้วแต่เลยครับมันก็มันก็แล้วแต่เรื่องครับอย่างเรื่องนี้ผมก็อินมากเพราะว่าผมก็ถ่ายทำแบบเออเกิน ทั้งเตรียมตัวด้วยถ่ายทำด้วยก็เกินแบบแปดเดือนได้ครับก็ก็มันก็ต้องมีเวลาในการที่เราค่อยๆจูนตัวละครออกเพราะตัวละครเขาเป็นคนแบบเหมือนกับว่า ดุดุเดือดอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเหมือนเหมือนตัวละครเขาเป็นคนแบบ กล้าทำกล้าลุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นคนแบบ soft ๆหน่อยแล้วก็ต้องแบบเหมือนกับใช้เวลาประมาณแบบหลายเดือนอยู่ครับกว่าจะกลับมากลับมาเป็นปกติได้ครับ
อืม แต่มันไม่มันยังมีความเป็นตัวเองอยู่ใช่ไหมลูก
มีครับผมว่าทุกครั้งที่ผมแสดงเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยเราก็จะโตไปกับตัวละครนะครับได้ประสบการณ์ที่ตัวละครใช้แล้วก็เหมือนได้อินกับเขาแล้วก็มีความรู้สึกที่เราโตขึ้นเติบโตไปกับเขาทุกๆตัวละครที่แสดงนี่แหละครับก็พยายามดึงสิ่งที่อยากจะเอามาพัฒนาตัวเองอันไหนที่รู้สึกว่าเอออันนี้ไม่เหมาะกับเราเราก็จะเหมือนพยายามเอาออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าพี่พูดถึงในแง่ของการแสดงในแง่ของ part ศาสตร์ตรงเนี้ยมันมันมันโอเคไหมกับการที่ต้องปรับเปลี่ยนไปเพื่อที่จะ
ถ้าเพื่องานผมว่าโอเคนะครับถ้าใช้ใช้เป็นคือผมว่ามันก็แล้วแต่ครับเพราะว่าผมอะก็จะเป็นคนที่ใช้
ไอรู้สึกยังไง
หลากหลายวิธีมากในการแสดงแล้วก็แล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆผมว่าก็สนุกกับการใช้หลายวิธีลองทำเต็มที่กับงานที่เราทำคือผมอยากให้ ทำงานแล้วเต็มที่และงานออกมาดีอะครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าแบบพอเราเต็มที่แล้วคนดูอย่างอย่างวันนี้ซีรีส์สงครามส่งด่วนก็แบบ คนดูชื่นชอบกันเยอะมากแล้วก็ เขาก็เรียกเรียกผมว่าสันติอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขาก็อินไปกับเรา
ใช่เขาก็อินไปกับตัวละครที่เราเล่นผมปรับลุคไปอย่างอย่างผมไป แบบว่าเหมือนกับว่าผมไปวิ่งอย่างเงี้ยครับเด็กๆผู้ชายแบบสิบขวบอะไรเงี้ยเล่นเล่นบอลเขาก็เห็นหน้าผมแล้วเขาก็บอกว่า พี่หน้าเหมือนพี่สันติเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนลุคผมกับลุค
สันติ
สันติเนี่ยเขาลุคแต่ว่าผมอ่ะลุคตัวเองไปตอนนี้ไปวิ่งอะไรเขาก็บอกว่าพี่สันติหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีนะ
แล้วมีคนจำได้ไหมว่าเราคือไอซ์ซึ
เออส่วนมากจะเรียกเป็นตอนนี้เรียกเป็นสันติ จะมีคนที่จำได้จะเป็นพวกเป็นเป็นแฟนคลับที่เขาติดตามผลงานมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนว่าผมไปทานพวกแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับพวกแบบว่า คุณป้าคุณพี่คุณป้าที่เขาเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะมารู้จักผมจากซีรีส์เรื่องนี้ก็มีแล้วก็เขาบอกว่าเขาชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเพราะว่ามันทำให้เขานึกถึงตอนที่เขามาเป็นหัวแถวใหม่ๆมาเปิดร้านใหม่ๆเขาบอกเขาไม่เขาไม่เคยดูซีรีส์เลยแล้วเขามาเขาทนกระแสไม่ไหวเขาเลยไปให้ เออหลานเขาก็โหลดมาโหลดแอปพลิเคชันมาโหลด Netflix มาสมัคร
สมัคร
Netflix มาให้เปิดดูแล้วเขาดูสามสี่รอบเขาก็แบบชอบผมมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าเออเราทุ่มเทกับงานมันแบบวันนี้มันมันเป็นมันเป็นงานที่ทุกคนได้ได้ดูกันแล้วก็เหมือนเป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูผมก็รู้สึกว่าเออเราเรา happy มากครับผม
แต่ผลงานที่ไอเล่นคือมันดังมาแต่ละผลงานทั้งนั้นเลยมีคนจำได้ไหมว่าเป็นไอซ์ซึหรือส่วนมากเขาจะเรียกแค่ชื่อตามซีรีส์ตามละครตรงนั้นหรือยังไง
ผมว่าก็ในช่วงที่ในช่วงที่ที่ที่ character on เนี่ยเขาก็จะเรียกในในเรื่องนั้นอย่างเงี้ยครับก็ก็จะมีครับอย่างตอนแรกผมเล่นเรื่องแรกก็จะเรียกผมน้องปุ้นเป็นเรื่องแก๊สโซฮาร์อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเด็กเป็นเด็กปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็จะมาจะมาเริ่มเริ่มมีที่จำก็จะมีตัวละครชื่ออู๊ดอย่างเงี้ยเล่นแบบ
ซีรีส์แต่ละเรื่อง อ่า อ่าอ่าอ่า
One for the Road อย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ก็มีคุณทูดีลิทแล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็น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 พี่สันติ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่มีใครเรียกไอซ์ซึ
<laughs> ก็แบบ
เพราะไอ
ตอนช่วงนั้นก็จะไม่มี
คือไอไอซ์ซึไอคนที่รู้จักชื่อไอซ์ซึจริงๆก็คือรู้ว่าเป็นแฟนเอแคร์เท่านั้น
ช่วงนั้นใช่ครับ
ใช่ไหมรู้แค่นั้นอย่างเดียว
พี่เอคาคือตอนผมเจอเจองานล่าสุดก็น่ารักพี่ก็น่ารักมากครับก็แบบเออก็แบบ เอ ไอ เนาะ เอ ไอ ทำให้แบบเหมือนกับว่าผมไปอ่านก็เออเป็นแฟนพี่เอแคร์อะไรอย่างเงี้ย
เราเราแล้วพี่เอแคร์ว่ายังไงบ้างเขาก็ถ่ายรูปคู่กับเราดิ
ใช่ครับเขามาเหมือนถ่ายถ่ายรูปครับเขาก็แบบน่ารักครับเขาก็ nice กับผมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่กันพี่ไอพี่พี่ย้อนถามกลับไปแต่ตอนที่เล่นเป็น character อะเราเอามันออกยังไงอะเพราะบางคนเขาจะเก็บกับมันจนเป็นถึงขั้นซึมเศร้าต้องคุยกับอันดับแรกสำหรับไอซ์
อ๋อ ของผมก็จะใช้เวลาอยู่กับเอ่อแมวผมอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนที่ไปออกกองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแบบเฮ้ยเราต้อง ทำตามที่ตัวละครบอกเราให้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีเรื่องงานการ ต้องไปต่อสู้กับคณินอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทำให้ผมแบบว่าผมก็ต้องมา ดูตัวเองว่าโอเคพอมาใช้ชีวิตปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำตามซีนนั้นแล้วมันก็จะค่อยๆพฤติกรรมก็ค่อยๆเปลี่ยนเองครับผม
อืมจริงๆช่วงแรกๆมันมีปัญหาไหมกับการที่มันไม่ออก
เออไม่มีครับไม่มีครับก็ก็มีผมว่ามันเป็นการรู้ตัวมากกว่าแต่ช่วงที่ทำงานตอนที่เข้ามาในวงการแรกๆเนี่ยอันนี้จะมีรู้สึกว่าแบบมันติดแต่พอตอนเนี้ยเราเริ่มรู้แล้วว่ามีสติรู้ตัวแล้วว่าเราต้องทำยังไงครับผม
ก็คือสามารถสวิตช์ได้สวิตช์ออก
เออถ้าเกิดว่าสวิตช์ออกสวิตช์เข้าต้องใช้เวลาในการที่จะทำความเข้าใจตัวละครก่อนแล้วถึงจะสวิตช์ออกเข้าได้ครับ
อืมกังวลไหมเรื่องต่อไปมันเพราะที่ผ่านมามันดังหมด
อ๋อครับ เออตอนนี้ผมมีพลังมากกว่าครับหมายถึงว่าพอมีพลังในการในการในการทำงานมากขึ้นด้วยครับเหมือนกับ
Energy อ่ะ
energy มากขึ้นพอหลังจากที่สงครามส่งด่วน on air ไป คนดูชื่นชอบกันเยอะมากรู้จักผมขึ้นเยอะมากแล้วก็ผมได้มีโอกาสไปที่ไปชิงรางวัลที่ประเทศเกาหลีได้อะครับแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าแบบโหเรา เหมือนซีรีส์ของคนไทยเองอะครับก็สามารถที่จะไปชิงรางวัลระดับเอเชียได้เราก็รู้สึกว่าพอเรากลับมารู้สึกว่าเราอยากจะผลิต สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ร่วมมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ดีๆแล้วก็ส่งไปที่เมืองนอกได้อีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตอนนี้พลังในการแสดงรู้สึกว่าแบบอยากแสดง
อืม
ล้นมากอยากทำงานให้เต็มที่เต็มที่ไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
มันทำให้ปีหนึ่งรับกี่เรื่องเพิ่มมากขึ้นมาเพราะปกติไอซ์สองปีมาครั้ง
<laughs> ครับผม
เออใช่
มันมันแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่โอกาสด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าปกติแล้วผมจะถ้าเวลามันเปลี่ยนลุคอะครับเออ
ใช้เวลา
มันก็ใช้พอเราเปลี่ยนลุคไปปุ๊บเนี่ยอีกโปรเจกต์หนึ่งเข้ามาแต่ว่าตัวละครลุคมันไม่ไม่ตรงกัน
อ่า
ก็เสียดายที่เสียดายโอกาสที่รับไม่ได้แต่ว่าเราก็อยากโฟกัสกับงานที่เราทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าปีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วอย่าง แล้วอย่างที่ไป ที โอ ที ที ที่เกาหลีมาเป็นไงบ้าง
ครับผม จี โอ ที ก็ดีมากเลยครับที่นู่นก็รางวัลซีรีส์สงครามส่งด่วนเนี่ยได้เข้าชิงรางวัลทั้งหมดสามรางวัลครับก็เป็นซีรีส์ซีรีส์ Creative Best Creative ยอดเยี่ยมครับผมแล้วก็จะมีเอ่อรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมแล้วก็ผมนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครับก็เข้าชิงแล้วก็ไปเจอกับโอ้โหทั้งทีมจากทางเกาหลีใต้ทั้งประเทศทั้งประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแบบมามาหลากหลายหลากหลายที่มากในเอเชียอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราผมรู้สึกภูมิใจนะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยผมเคยไปทำงานที่เกาหลีในฐานะโมเดลเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปเราเป็นโมเดลเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์ว่าเราแบบไปเป็นโมเดลที่เกาหลีได้ไหมเราก็ไปทำมาแล้วพอกลับมาพอมาแสดงเราได้ไปเข้าชิงรางวัลที่นู่นเหมือนว่าเฮ้ยเออเราก็เหมือนกับ
หลาย
loop ของเรามันก็ได้ได้เห็นแล้วว่าการที่เราทำตั้งใจทำงานเนี่ยมันก็มันก็ส่งผลออกมาจริงๆแล้วก็จริงๆรู้สึกว่าขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็เหมือนเราเราทำงานทีมงานทุกคนในเมืองไทยแล้วเหมือนพอซีรีส์ไปได้เนี่ยมันคือพลังของการทำงานของทั้งทีมเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีพลังมากในการที่จะไปทำงาน
ๆเอออ่ะรอเรื่องใหม่นะ
ต่อครับครับผมครับ
ถ้าถามตัวเองมีเอ่อคิดไว้ไหมคะว่าไอซ์จะไปสุดที่ตรงไหนอะไรเงี้ย character เราเพราะมันสุดโต่งทุกตัวเลยอ่ะเวลาเราได้รับบทบาท
ครับผมก็ตอนนี้ผมคิดว่าใน character ผมมีอีกหลายๆอย่างที่ผมได้ได้ลองแสดงครับตอนนี้อย่างอย่างตอนนี้ผมก็จะมีโปรเจกต์ที่คุยอยู่อยู่สองสองโปรเจกต์ครับก็ ก็รู้สึกว่าเป็น character ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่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 อยากอยากจะมีส่วนร่วมในการเล่าอยู่ ก็ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากครับก็อยากจะแบบ ฝากให้รอรอติดตามกันนิดนึงครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ
ซึ่งเรื่องใหม่คือมาแล้วใช่ไหม
มีคุยมีมีคุยกันแล้วครับ มีคุยแล้วครับสองโปรเจกต์ครับผม
ซึ่งเป็น character ที่เราไม่เคยเล่น
เออก็ไม่เคยเลยครับ แบบเป็นเป็นอีกอีกทางทั้งสองเรื่องก็คือไม่ไม่ไม่เหมือนกันทั้งสองเรื่องเลยครับครับผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมกับเรื่องราวนี้ครับผม
โอเค รอติดตามนะคะ
ครับผมครับ
โอเค insert
เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
พี่ไอ insert เหรอ